ก็นึกว่าจะได้แล้ว แต่พอเดินได้ก้าวเดียวเท่านั้นแหละ ไปแล้วบิลลี่กู จากต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้ พวกคุณก็น่าจะรู้แล้วว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นภารกิจเกี่ยวกับอะไร ใช่แล้วล่ะ ผมจะมาทำภารกิจเกี่ยวกับคาวบอยนะฮะ มาต่อที่คอนเซปต์เลย คือผมจะสร้างคาวบอยขึ้นมา 2 ตัว เพื่อให้พวกมันเนี่ยมายิงกัน โดยขั้นตอนก็จะมีดังนี้ อันดับแรกเนี่ยทั้ง 2 คนจะต้องหันหลังให้กัน และเดินไปเก็บปืนที่อยู่ตรงหน้าของตัวเอง ถ้าใครเก็บปืนได้ก่อนเนี่ยก็จะทำการหันกลับมายิงอีกฝ่ายนะฮะ โดยการยิงเนี่ยกระสุนจะมีการ recoil ด้วย ก็คือมันจะไม่แม่น ก็จะสุ่มยิงไปเรื่อยๆจนกว่าจะโดนนะฮะ และถ้าใครเป็นฝ่ายที่ถูกยิงก่อนเนี่ยก็จะตายแล้วก็จบไป เท่านี้ easy คือไอเดียนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากชาวยุโรปสมัยก่อนที่เขาใช้ดาบเนี่ยดวลกันเพื่อตัดสินปัญหานะฮะ ต่อมาเขาพัฒนากลายเป็นปืน โดยมีความเชื่อของพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวด้วยว่าพระเจ้าจะปกป้องคนที่ถูกและคนที่ผิดก็จะโดนยิงตายอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ enjoy เริ่มมาผมว่าจะทำการปั้นโมเดลก่อนเลยนะฮะ ซึ่งตัวละครที่ผมทำเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยฮะ มันไม่ได้มี detail อะไรมากมายขนาดนั้น และที่สำคัญผมใช้เลขาคณิตเยอะมาก นั่นก็คือแทบจะเป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมดเลย ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ผมจะไม่ทำการสเก็ตก่อนนะฮะ โอเค ก็นั่งปั้นพี่บิลลี่ของเราไปนะฮะ เติมตาเติมปาก เติมแขนเติมขา ใส่ถุงมือให้พี่เขาหน่อย เรียบร้อยครับผม เป็นการปั้นที่รวดเร็วมาก แล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะปั้นโมเดลปืนด้วยนะครับผม นี่แหละปืน โคตรอลัง ถัดมาก็จะเป็นการใส่กระดูกให้ตัวละครนะฮะ ซึ่งก่อนจะทำการใส่กระดูกเนี่ย ผมก็ต้องทำการเพิ่ม edge loop เข้าไปก่อนนะฮะ เนื่องจากว่าตัวโมเดลเนี่ยมันมี face หรือว่า polygon ที่น้อยมาก ก็นั่งใส่กระดูกไปฮะ ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าผมจะไม่ใช้แอนิเมชันในการเดินหรือว่ายิงนะฮะ ในภารกิจนี้เนี่ยผมจะใช้เป็น Ragdoll หรือว่าเป็นฟิสิกส์ทั้งหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำแอนิเมชันฮะ โอเค หลังจากที่ได้ตัวละครมาแล้วเนี่ย ผมจะทำการ Export ออกมาแล้วก็นำเข้า Unity นะฮะ ก็ทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาเลย เมื่อนำบิลลี่เข้ามาแล้ว ผมก็ต้องทำการสร้าง Ragdoll ขึ้นมา ด้วยการเพิ่มฟิสิกส์เข้าไปทุกส่วนของร่างกายเลย ผลที่ได้ก็จะประมาณนี้ แน่นอนฮะ บิลลี่ยังยืนไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะต้องทำการปรับปรุงแก้ไขให้บิลลี่สามารถที่จะยืนได้ก่อนนะฮะ โอเค ซึ่งเทคนิคที่ผมใช้เนี่ย ผมก็จะใช้เป็น constant force หรือว่าเป็นการเพิ่มลมให้กับ object นั้นๆ ให้มันลอยขึ้นนะฮะ เป็นการพยุงตัวบิลลี่ไม่ให้ล้มลงไป โอเค หลังจากที่บิลลี่ยืนได้แล้วเนี่ย ถัดมาก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดแล้วฮะ นั่นก็คือการเดินนั่นเอง ซึ่งวิธีที่ผมทำเนี่ย ก็จะเป็นการใช้คำสั่ง add force เพื่อให้ตัวละครเนี่ยเตะขาไปข้างหน้า และเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้นั่นเอง ถึงผลลัพธ์มันจะไม่ได้ออกมาแบบที่คิดก็เถอะ เมื่อบิลลี่ของเราสามารถที่จะเดินได้แล้ว ผมก็จะให้บิลลี่เนี่ยเดินไปเก็บปืนนะฮะ นายทำได้บิลลี่ แม้ว่านายจะล้มสักกี่ครั้ง นายก็ต้องลุกขึ้นและเดินต่อไป Yes ในที่สุดบิลลี่ก็สามารถที่จะเก็บปืนได้แล้วนะฮะ เมื่อบิลลี่เก็บปืนได้แล้วเนี่ย ผมก็จะทำการสั่งให้บิลลี่เนี่ยหันไปหาศัตรูนะฮะ เดี๋ยวนะ แล้วศัตรูอยู่ไหนล่ะ ก็ถึงเวลาในการสร้างศัตรูให้บิลลี่ของเราแล้วนะฮะ และการสร้างนั้นก็ง่ายมาก นั่นก็คือ เรียบร้อยครับผม ได้มาแล้วนะฮะศัตรูของบิลลี่เรา ผมจะตั้งชื่อมันว่าออแกน
<laughs> ถ้าแน่จริงก็เข้ามาเลยบิลลี่ ออแกนผู้นี้จะจัดการแกเอง
เมื่อเราได้ตัวละครทั้ง2ตัวมาแล้ว ทีนี้ผมจะทำให้ทั้ง2คนเนี่ยหันหลังให้กันแล้วก็เดินไปเก็บปืนนะฮะ และเมื่อใครเก็บปืนได้ก่อนเนี่ยก็จะทำการหันกลับมายิงอีกฝ่ายนะฮะ เอาละซึ่งผมได้ทำการทำให้ปากกระบอกปืนเนี่ยขยับอยู่ตลอดเวลา เวลาที่ spawn กระสุนออกมาเนี่ยทิศทางมันก็จะไม่เหมือนเดิมทำให้กระสุนเนี่ยยิงไม่ตรงนะฮะ เพื่อไม่ให้บิลลี่กับออแกนเนี่ยยิงนัดเดียวแล้วโดนแล้วจบเลยฮะ แต่ถ้าโชคดีก็อีกเรื่องหนึ่งโอเค และเมื่อกระสุนไปโดนใคร ผมจะทำการเอา constant force ออกนะฮะ ซึ่งก็จะทำให้ตัวละครเนี่ยล้มลง แล้วผมก็จะทำการเอาปืนออกไปด้วย เพราะถ้าเกิดเอาปืนไว้เนี่ย ปืนมันก็จะยิงต่อไปเรื่อยๆนะฮะขี้เกียจใส่คำสั่งเพิ่ม ก็เลยลบทิ้งไปเลยแล้วกัน easy <laughs> โคตรขี้เกียจ เอาละเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ได้เวลาในการทำฉากสักที แน่นอนว่ามันมีไม่กี่อย่างที่ผมต้องปั้น นั่นก็คือต้นกระบองเพชร พื้นที่เป็นทราย ก้อนเมฆ ก้อนหิน และกระถางเหล้าลำ เอาแค่นี้แหละ เสร็จแล้วก็นำเข้ามาตกแต่งฉากให้เรียบร้อย และก็ถึงเวลาในการดวลปืนของบิลลี่และออแกน เอาละฮะ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับภารกิจที่ 4 ของเราช่างเป็นการดวลที่อดทนอดกลั้นจริงๆนะฮะ โอเค ก็เช่นเคยฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน แล้วเจอกัน ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะฮะ